นำเสนอออกแบบเชิงวิศวกรรมด้านสุขภาพจิต ระบุปัญหา หนึ่ง ความเครียดจากการทำงานหรือชีวิตส่วนตัว สอง ความรู้สึกโดดเดี่ยว สาม ขาดการดูแลตัวเองทางอารมณ์ การแก้ไขปัญหาจากข้อมูลเราคิดจะทำเป็นบันทึกสร้างสุขภาพจิตที่ดีในระยะยาว โดยใช้แอป Habitica เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนนิสัย จัดการเวลา และสร้างชีวิตที่มีระเบียบขึ้นในรูปแบบที่สนุกและไม่น่าเบื่อ รวมข้อมูลจากที่เราได้ศึกษาแอป Habitica แอปพลิเคชันสำหรับการสร้างนิสัยที่ดีของผู้ใช้งาน แอปที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหานะคะ วิธีการใช้แอป เข้าไปหน้าแรกเขาก็จะให้เราเลือกเมนูพัฒนาพฤติกรรม หรือเลิกนิสัยที่ไม่ดี เช็คอินรายวัน เก็บข้อมูล เลิกสิ่งเสพติด วิเจตที่อุดมไปด้วย เน้นที่โพโมโดโรสรุปผลหลังจากที่ใช้แอป Habitica ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สร้างแรงจูงใจในการทำงานและพัฒนาตัวเอง สอง ติดตามและพัฒนานิสัย สาม พัฒนาการบริหารเวลา สี่ ลดความเครียดและเพิ่มความพึงพอใจ
ใช้แอป Habitica เป็นไงบ้างคะ สนุกมากค่ะ ช่วยจัดสรรเวลาแล้วก็ไม่เครียดด้วยค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ